สวัสดีค่ะ คลิปนี้เนาะพอดีว่าแวะ ไปที่เซ็นทรัลไปงานนวัตพันธ์มาวันนี้วันสุดท้าย ซึ่งมีเมื่อวานกับวันนี้เนาะสิบสองกับสิบสาม แล้วไปมาเมื่อกี้ พอไปถึงเนี่ย คือเขาเริ่มเก็บกันหมดแล้ว ก็เลยได้มาเท่านี้เนาะ อันนี้ส่วนใหญ่จะได้เป็นกุหลาบหินนะคะ succulent เพราะว่าเล็งร้านนี้ไว้แล้ว ว่าว่าจะไปดูที่ร้านนี้นะคะ เวลาซื้อมานะคะ เขาก็จะใส่เป็น เขาจะห่อเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ห่อกระดาษ แล้วแต่ร้านเนาะ บางร้านก็อาจจะติดเป็นสกอตเทป ร้านนี้เขามัดหนังยางมานะคะ แล้วก็อันนี้คือ คือเขาก็จะห่อมาทุกต้นเลยนะ แต่อันนี้อุ๋ยแกะออกแล้ว นี่นะคะ ก็จะมาให้ดูกันเวลาที่ซื้อมาค่ะ เขาก็จะเป็นกระถางพลาสติกแบบนี้เนาะ เล็กๆ แต่เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งก็ แต่ว่าเนี่ยก็ยังเอาไว้เอาไว้แบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ รอเวลาว่างๆก็กะว่าสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะค่ะ ก็จะมาเปลี่ยนกระถาง ไม้ชุดนี้ เอ่อ ถามคนขายเขาบอกว่ามาจากภูเรือ ซึ่งอากาศดีมาก เขาก็เลยปลูกสวยมาก สีเห็นไหมคะ สีเขาก็จะสวยมากเลย พวกนี้ถ้าอากาศดีๆอะค่ะ เอ่อ มันก็จะทำให้สีเขาสวยเนาะ อากาศดีได้แดดโอเคอะไรเงี้ย อากาศเย็นๆหน่อย ก็จะสวย นี่ค่ะ ไปได้มา น่ารักมาก แล้วก็มีไปได้ ม้าเขียว ได้อันนี้มาจากร้านหนึ่ง แล้วก็ร้านนี้ เพราะว่าร้านอื่นเขาเก็บกันหมดแล้วนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้เข้าไปเดินดู ก็เดินผ่านๆเอา เนี่ยค่ะ พอเวลาได้มาอย่างเงี้ย บางทีอะเวลาเขามาขายค่ะ อ่า ต้นมันอาจจะแบบกระทบกระทั่งกัน หรือว่าเราไปซื้อแล้วใส่ถุงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันจะเป็นแบบนี้ ใบหลุดค่ะ ใบหลุด เราก็จะมาเช็คว่าเราก็เก็บใบที่หลุดๆเนี่ยออกมา เอาไว้ไปวางใบได้เผื่อว่าโตเป็นการขยายพันธุ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็เก็บมา วางใบ รอบนี้ นี่ต้นนี้ต้นนี้ก็หลุดนะคะ นี่อันนี้ มันน่าจะร่วงนานแล้ว แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ยังอยู่ที่เดิม วิธีการวางใบก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ค่ะ นี่กล้องมันไม่ สูง มันไม่ อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะแตกหน่อออกมาที่โคนใบอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันน่าจะร่วงนานแล้ว แล้วพอร่วงปุ๊บอะมันก็เลย เอ่อ งอกหน่อออกมานะคะ งอกต้นออกมาใหม่จะเป็นประมาณนี้ ที่เราจะไปวางใบก็จะเป็นวิธีการแบบนี้ค่ะ เอาไปวางเอาไว้เพื่อวางในอาจจะในหินภูเขาไฟหรืออะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้มันออกหน่อแบบนี้มีราก นี่ โอเค วันนี้ก็จบคลิปเปิดถุงไปซื้อมาวันนี้นะคะ